วันนี้ประกาศผลสอบนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะ บุกไปเยือนเลสเตอร์ซิตี้ไม่ใช่นัดที่ดี แต่เก็บ สาม คะแนนได้ เห็นแบบนี้ สาม นัดติดแล้วนะจ๊ะ <laughs> ตะกี้นี้พูดไปลืมอัดคลิปต้องมาพูดใหม่ ได้ชมสกอตแม็กโทมิเนอีกแล้ว โอ้โห หลังจากที่เป็นนักฟุตบอลนะฮะ เป็นนักเตะประวัติศาสตร์ของไลฟ์หลังเกมเราที่ได้หนึ่งคะแนนนี่มีคนเดียวนะ หลังจากนั้นนะครับเขาก็อัปเกรด ฝีเท้าของตัวเองขึ้นมาเรียกได้ว่า โอ้โห ร่างนี่ สุดยอดมาก แบกมา สองสาม นัดแล้ว ขอให้ดีแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ ตลอดทั้งฤดูกาล แล้วคุณจะลืมชายที่ชื่อว่าคาเซมิโร่ หยอกเล่นนะ คาเซมิโร่ถ้าเป็นไปได้ก็ลงเถอะ ผู้รักษาประตูนะครับ ดาบิดเดคีอา ผมให้ ผมให้เจ็ดนะ ดาบิดเดคีอาวันนี้ก็อย่างที่เราคุยกันไปในไลฟ์นะครับว่า ยังมีจังหวะการเปิดบอลที่ออกจากเท้าไม่ค่อยดีนะ เตะขึ้นหน้าเนี่ย เสียหลายลูกเหมือนกัน แต่ยังมีช็อตเซฟมหัศจรรย์พันลึกเนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้นะครับ เซฟเวอร์มากเลย ลูกฟรีคิกของแมดดิสัน โอ้โห ใครคิดก็ว่าหายนะครับ ผมให้ เจ็ด คะแนนสำหรับดาบิดเดคีอา คู่เซนเตอร์นะครับ ลาเฟวารานกับลิซานโดมาติเนส ผมให้ เจ็ดจุดห้า นะ ดีมากเลย ก็ยาวๆเลย นะฮะ นั่งยาวๆเลยแม็กควาย คู่นี้เป็นการจับคู่กันที่ ดีมากเลยนะครับ ส่วนผสมมันลงตัว คนหนึ่งซ้อน คนหนึ่งเข้า มีการสั่งการ organize มีการบอก มีการกระตุ้น อยู่โดยตลอดนะครับ ลิซานโดจะเป็นตัวชน วารานเป็นตัวซ้อนนะครับ เนียนมากเลยนะ แล้วก็วันนี้เก็บเจมี่วาร์ดี้ <laughs> แม่งจะพูดเจมี่วาเดน เจมี่วาร์ดี้นี่อยู่หมัดเลยนะฮะ โอ้โห นี่ยอดเยี่ยมนะ ยังเป็นอีกวันหนึ่งที่คู่เซนเตอร์ของเราได้คะแนนดีนะ เจ็ดจุดห้า นี่ดีมากนะครับ เดียโก้ดาโล ผมให้ เจ็ดจุดห้า วันนี้น่าประทับใจ วันนี้เกมรับ เอาอยู่เลยนะ แล้วก็มีจังหวะแอบ แลบขึ้นไป เปิดบอลบ้าง แต่หลังๆมาเนี่ยไม่ค่อยเติมพร่ำเพรื่อแล้ว เพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้เติมบ่อย แม่งลงไม่ทัน เดี๋ยวผมว่าผมจะไปนั่งเช็ค ย้อนหลังอีกรอบหนึ่งว่า ปีที่แล้วกับปีนี้เดียโก้ดาโลมันต่างกันเรื่องนี้จริงๆไหม สังเกตได้เลยว่าฝั่งขวาเนี่ยไม่ค่อยได้ขึ้น คือมันมีจังหวะที่แบบแลบขึ้นไปเหมือนกันนะ เติมขึ้นไปอะไรเงี้ย แต่ผมมองว่ามันเป็น ตามจังหวะมากกว่า ตามจังหวะเกมอ่ะ ไม่ได้ขึ้นไปพร่ำเพรื่อ ไอปีที่แล้วเนี่ยมันหลุดตำแหน่งกระจายเลย เหมือนกับ เขาเขาสั่งมาว่าเฮ้ย ถ้าเติมไม่ได้ก็ไม่ต้องเติมเว้ย โอเคมากเลยนะครับ ได้ เจ็ดจุดห้า อีกแล้ว ไทยเร็วมาเลเซียนะครับ วันนี้ผมให้ ผมให้เจ็ดนะ ไม่รู้สิ ผมชอบดาโลมากกว่า มาเลเซียวันนี้ผมให้เจ็ดนะครับ ก็ตามมาตรฐานนะครับ ไม่มีอะไรผิดพลาด แบบนี้ก็ยาวๆเหมือนกันครับ ชอครับยาวๆเลยมึงนั่งยาวๆ แฮร์รี่แม็กไกวเออร์กับลูกชอนี่ยังเป็นสองคนที่ต้องเร่งฟอร์มอย่างหนักนะ <laughs> ผมดูรูปซ้อมล่าสุดของทั้งคู่นี่ก็ ผมแม่งก็ฮานะ แต่ผมก็ให้กำลังใจนะครับ กดห้าให้กับสองคนนี้หน่อย เดี๋ยวก็คงได้จังหวะในการลงสนาม จะเป็นบอลทงบอลถ้วยนะฮะ คาราบาว ยูโรป้า อะไรก็ว่ากันไป แต่พรีเมียร์ลีกนี่มึงพักก่อนเลย ตอนนี้แผง back four เนี่ย คือเขาจับคู่กันดีแล้ว เออเขาลงตัวแล้ว ก็สอดแทรกขึ้นมาให้ได้ แต่ช่วงนี้นั่งก่อนนะครับ ตรงกลางนะฮะสามคน คริสเตียน อีริกเซนนะครับ ผมให้เจ็ด ตามมาตรฐานวันนี้ออกบอลดี เล่นโอเคใช้ได้ แต่ช่วงครึ่งหลังมาเนี่ยเหมือนหมดแรงนะครับ ดีเลย บอลจากเท้านี่แม่นมาก แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของการแกะ pressing สวยๆ มีบอล one touch นะครับ จังหวะ off the ball ดีขึ้นเยอะเลยครับ เล่นเกมรับแมนยู ขาดเรื่องของเกมรุกที่ยังเก็บบอลข้างหน้าไม่ค่อยได้ แล้วก็ยังเชื่อมกันไม่ค่อยติด เดี๋ยวรอปรับจูนแก้ไขกันต่อไปนะครับ สกอตแม็กโทมิเน่นะครับ วันนี้ผมให้เก้า เก้า ที่วู้เนี่ย ไม่ได้กวนตีนเลยนะ แต่แบบดีใจอ่ะ ได้เก้านะ กดสามเก้าให้กับแม็กโทมิเน่หน่อย โอ้โห มึงดีแบบนี้ทุกนัดได้ไหมเนี่ย ขอแบบยาวๆเลยนะ การรับรู้พื้นที่อันตรายนี่ วันนี้สุดยอดมากนะครับ ไปทุกที่ที่มีบอลเลย อันนี้คือดีใจนะที่แบบให้เก้าอ่ะ เนี่ยเห็นทำหน้าอย่างเงี้ย คือดีใจนะเว้ยที่ให้เก้าเนี่ย ยังแอบเอาใจช่วยอยู่ ลึกๆอ่ะแม่งเอาใจผมเอาใจช่วยทุกคนแหละ ต่อให้เป็นแม็กควายชอหรือแม้กระทั่งอีลังกาแรดฟอร์ดอะไรพวกเนี้ย ถ้าเกิดชมได้เนี่ย ผมจะพยายามดูว่าเฮ้ยเกมนี้มันดีจริงๆ จะพยายามมาชมบ่อยๆ ผมไม่ใช่คนใจไม้ไส้ระกำนั่งบ่นนั่งด่านั่งเตะอย่างเดียวนะครับ วันนี้ดีมากเลยนะครับ สกอตแม็กโทมิเน่นะครับ เป็นบุคคลสำคัญของวันนี้เลย ที่ทำให้แมนยูบุกไปควักสามแต้มจาก King Power ได้ จังหวะการอ่านเกมรับรู้พื้นที่อันตราย ที่เป็นจุดอ่อนมาโดยตลอดเนี่ย วันนี้ โอ้โห perfect เลยนะครับ ส่วนเรื่องของเกมรุกก็อาจจะไม่ได้ช่วยอะไรมากมายนะครับ เพราะว่าเขาน่าจะปรับบทบาทมาให้แบบเฮ้ยไม่ต้องไปทำเกินกว่าหน้าที่ตัวเอง ให้ยืนปักหลักเป็นตัวปัดกวาดไป คอยช่วยลิซันโด คอยช่วยวาราน คอยช่วยดาโล หรือแม้กระทั่งมาเลเซียบางทีแม่งไป เหมือนกับ คือเป็นกองเต้อะ <laughs> เป็นกองเต้เวอร์ชั่นย่อมเยาในวันนี้ไปช่วยทุกคนทุกแห่ง ถือว่ารักษาความปลอดภัยให้เพื่อนได้ดีนะครับ ถ้าเป็นอารมณ์ก็เหมือนคุณซื้อประกันนะเออวันนี้ แม็กโทมิเน่นี่ประกันชั้นหนึ่งเลย บูโน่แฟร์นันนะครับ วันนี้ผมให้เจ็ดนะ มาตรฐานนะครับ มีจังหวะเสียบงเสียบอลไปบ้างแต่ว่าเรื่องปกติอยู่แล้ว ส่วนเรื่องการเล่นเกมรับก็เรื่องปกติอยู่แล้วนะฮะ ลงไปช่วยตลอดขยันมาก มีความเป็นผู้นำนะครับ อืม วันนี้ดีครับบูโน่ผมให้เจ็ด แอนโทนีอีลังกานะครับ ผมให้หกนะ drop ที่สุดในบรรดาแนวรุก เก็บบอลไม่ค่อยได้เท่าไหร่ แล้วก็ โดยรวมมายัง ยังหายบ่อย เออ <laughs> ยังยังหายบ่อยเรื่องของพื้นที่สุดท้ายอ่ะ บางทีลงไปช่วยเกมรับแล้วแบบขึ้นมาไม่ทันอะไรเงี้ยนะ เล่นฝั่งขวาความเข้าใจเกมดูน้อยกว่าฝั่งซ้าย ซึ่งก็ซึ่งก็พอเข้าใจได้น้องมันถนัดเล่นฝั่งซ้าย แต่เล่นฝั่งขวาเนี่ยเราต้องการอะไรมากกว่านี้ ก็ให้หกนะครับสำหรับอีลังกานะ เจดอนซานโชนะครับ วันนี้ผมให้ แปด บวกมาหนึ่งคะแนนนะครับ เป็นคนยิงประตูชัย ซานโชครึ่งแรกเล่นดีมากเลยนะครับ เล่นฝั่งซ้ายเชื่อมกับมาเลเซียนี่ไหลลื่นเลย ครึ่งหลังนี่หมดแรง สงสัยไม่ได้กินข้าวนะ ครึ่งหลังหมดแรงแล้ว แล้วก็ บอลไม่ค่อยมาถึงด้วย ก็ถูกเปลี่ยนตัวออกไปนะครับ แต่ว่าประตูในวันนี้สำคัญมากๆนะ เป็นประตูโทนประตูเดียวนะครับ ผมให้แปดนะฮะสำหรับเจดอนซานโช นัดหน้าก็ขออีก ขออีกนะซานโชนะ นัดหน้าขออีก มาคัตแรดฟอร์ดนะครับ วันนี้ผมให้ เจ็ดจุดห้า ตรงนี้ผมขอแก้คะแนนจากในไลฟ์นะครับ ที่ผมให้แรดฟอร์ด เจ็ดจุดห้า ให้แค่เจ็ด คือจริงๆแล้วว่า แต่เลิกเดิมทีเนี่ย ผมจะให้ หกจุดห้า แอสซิสต์บวกคะแนนเพิ่มไปแค่จุดห้า ไม่ใช่หนึ่งคะแนน ดังนั้นนะครับ มาคัตแรดฟอร์ด ตัดเกรดนะฮะ ประกาศผลสอบในวันนี้ผมให้แค่เจ็ด ไม่ใช่ เจ็ดจุดห้า เป็นคนที่เล่นกองหน้าไม่ได้นะ ยังก็ยังย้ำเรื่องเดิม จะไปยืนกองหน้าเนี่ย ก็จะได้ประมาณนี้แหละนะฮะ ไม่ค่อยมีเซนส์ในการเล่นกองหน้า หาพื้นที่ว่าง ขยับหาช่องไม่ค่อยเก่ง มันเป็นปีก ลืมวิธีการเล่นกองหน้าหมดแล้วแรดฟอร์ด แต่จริงๆก็ยังมีขัดใจผมหลายจังหวะนะ อย่างจังหวะที่แบบมันควรจะกระโดดขึ้นมงอะไรเงี้ยแม่งก็ไม่มงเลยมึง แต่ก็พยายามอะพยายามพยายามจะเชื่อมบอลพยายามจะเล่นบอลจังหวะเดียว เออมีบางช่วงปรับบทบาทมาเล่น false nine จะเล่นให้ได้แบบมาซิยาแต่คือบอลมันไม่ค่อยแม่นไงอ่ะก็มีส่งสวยบ้างส่งไม่ดีบ้างก็สลับปะปนกันไปแต่โดยรวมวันนี้สำคัญที่สุดคือแอสซิสต์ตัวสำรองนะครับคริสเตียโนโรนัลโดนะครับผมให้ หกจุดห้า นัดหน้าตัวจริงได้แล้วพี่โด ลงมาในช่วงครึ่งหลังก็มีจังหวะ sprint สอดขึ้นไปนะครับสวยๆนะเกือบยิงได้จากลูก overhead kick นัดหน้าเนี่ยต้องตัวจริงได้แล้ว คาเซมิโร่ให้ หกจุดห้า นะครับ ลงมาช่วยสกอตแม็กโทมิเน่นะฮะในการปกป้องแผง back four โอ้โหเนียนมากเลยจังหวะการอ่านเกมตัดบอลแล้วก็มีบอลสวิตช์ข้ามแดนสวยๆนะครับ เฟสนะครับลงไปด้วยเนี่ย ลงไปนาทีที่แปดสิบเจ็ดแทนแรดฟอร์ด ผมให้ ห้าจุดห้า แล้วกันสำหรับเฟส ไอทีแรกเนี่ย เอ่อไอทีแรกผมคิดว่าแม็กโทมิเน่จะจะลำบากกว่าเฟสนะไปไปมา โอ้โห เฟสนี่น่าจะลำบากกว่าแม็กโทมิเน่ซะแล้วสำหรับหลังเกมในวันนี้คะแนนก็จะดูดีเพราะว่าได้สามคะแนน วันวันนัดหน้าไหมครับพี่ ผมหวั่นกับนัดเลสเตอร์มากกว่า คือไม่ได้แบบว่าเฮ้ยเจออาร์เซนอลเราสบายไม่ไม่ไม่ หวั่นเรื่องของภาษากายนักเตะ เรื่องของความกระตือรือร้นน่ะ แต่วันนี้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเฮ้ย หลังกับกลางเนี่ยแน่นหลังกับกลางแน่นเนี่ยอย่างน้อยๆคุณไม่เสียประตูแน่ๆ หรือถึงเสียก็เสียน้อยอ่ะซึ่งอันนี้สำคัญถึงได้บอกไงครับว่าผมห่วงวันเจอเลสเตอร์มากกว่าก็เรื่องของความกระตือรือร้น เอ้ยมันจะดี นัดเดียวหรือเปล่าว่าแต่วันนี้ดีต่อเนื่องนะ หลังอ่ะกับกลางอ่ะคือแน่นแน่นปักเลยอ่ะ หลุดจากหลังกับกลางไปก็มีเดคีอาอีก แล้ววันนี้จังหวะที่แบบเขาได้กดดันเราอ่ะ ฮาวิบานนี่ก็ยิงไกลเห็นไหมครับท่านผู้ชมฮาวิบานนี่ก็ยิงไกลฟรีคิกของแมดดิสันนี่ก็เป็นลูกตั้งเตะ แสดงว่าโอเคหลังกับกลางเรานี่แม่งดีแล้ว ถือว่า สามนัดติดแล้ว หาเจอแล้วเนี่ยหาเจอแล้ว โอเคนะขอบคุณทุกคนมาก นะครับทุกท่านที่เข้ามาดูในวันนี้นะครับแหมวันนี้นี่ได้สามคะแนนนะ <laughs> แหม ซื้อ คาเซมิโร่มานะฮะเพื่อ buff สกอตแม็กโทมิเนเตอร์ บอกลานักบอลพลังจิต ต้อนรับนักบอลไซย่า